มูลนิธิสว่างบำเพ็ญธรรมสถานปราจีนบุรีได้จัดงานบำเพ็ญกุศลศพไร้ญาติล้างป่าช้าครั้งที่หกโดยจัดขึ้นตั้งแต่วันที่หกมีนาคมถึงวันที่แปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกรวมหกสิบสี่วันโดยมีนางจิตอานันท์สดศรีสุวรรณประธานกรรมการจัดงานในนามคณะกรรมการมูลนิธิสว่างบำเพ็ญธรรมสถานปราจีนบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิต่างๆจากทั่วประเทศพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนและชาวปราจีนบุรีร่วมพิธีเก็บศพไร้ญาติณสุสานแม่ซิวซัวจึงตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองปราจีนบุรีเพื่อทำพิธีเปิดป่าช้าและเก็บศพไร้ญาติเป็นวันแรก โดยพิธีเก็บศพไร้ญาติในครั้งนี้เริ่มจากช่วงเช้าทำพิธีเปิดอ่างน้ำมนต์ซึ่งน้ำตาเทียนมีรูปลักษณ์คล้ายกับเกล็ดพญานาคโดยน้ำมนต์ดังกล่าวนั้นนำมาใช้ในการประกอบพิธีล้างป่าช้าตลอดทั้งงานจากนั้นได้มีพิธีแห่ขบวนโป๊ยเซียนโจซือไปยังสุสานแม่ซิวซัวจึงเมื่อถึงสุสานแล้วจึงได้เริ่มพิธีเปิดป่าช้าโดยเจ้าหน้าที่จัดทำพิธีเซ่นไหว้เทพเจ้าลงมาประทับเพื่อให้ร่างทรงถือไม้กีเพื่อเลือกร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาบำเพ็ญกุศลอย่างหลุมศพพร้อมทั้งทำพิธีไหว้เชิญดวงวิญญาณและทำการขุดศพขึ้นมาโดยใช้ประชาชนที่เดินทางมาร่วมพิธีเก็บศพนำร่างผู้เสียชีวิตไปทำความสะอาดซึ่งในวันนี้มีพิธีเปิดหลุมศพจำนวนเจ็ดสิบสี่หลุมและที่สาธุชนส่วนใหญ่ให้ความศรัทธากันอย่างมากเนื่องจากในวันนี้มีการนำร่างของผู้ตายขึ้นมาทำความสะอาดพบว่ามีจำนวนสี่หลุมที่ปรากฏว่าเป็นกายสมบูรณ์หรือที่เรียกว่ากุมารและกุมารีรวมทั้งหมดสี่ร่างและเนื่องจากการจัดกิจกรรมล้างป่าช้าได้มีการเว้นการจัดกิจกรรมไปเนื่องจากการระบาดโควิด สิบเก้า ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จึงถือว่าเป็นการเปิดป่าช้าที่เหล่าผู้มีจิตศรัทธาต่างเฝ้ารอมานานเดินทางมาร่วมงานกันหลายพันคนซึ่งในวันถัดไปจะมีการจัดลำดับของผู้ที่ประสงค์มาร่วมกิจกรรมล้างป่าช้ากันตลอดการจัดงาน